บิลค่าไฟให้มาเนี่ยเห็นไหม คือดูเราก็ต้องดูว่าเอ้ยมันตรงเลขกันไหม
ใครไม่ย้ายให้คนไหน
เนี่ย
ที่มาเนี่ยเหรอ
นะเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวนี้เขาใช้ระบบยิงเอาเขาก็พูดแค่เนี้ย
ไม่มีทาง
เออเราก็เลย เออก็จำไม่ได้หน้าเขาคล้ายๆกันเสื้อส้มๆแล้วจะบอกอ้าวพี่ทำไมมัน
มันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่ย้ายให้อ่ะเพราะเราก็ต้องดูต้องดูหน้ามิเตอร์
ปล่อยเลยตาม
เขาเลยไงก็คือบอกให้ย้ายเอาลงมา
เลย ก็บอกเขาแล้วว่า
พวกย้ายเสาเหรอ
เสื้อสีส้มใช่ไหม
เออก็นั่นแหละ
มันย้ายไม่ได้
ต้องต้องลองรีข้างหนึ่งหลับตารีข้างหนึ่ง ถ้าคนมันไม่เคยมองมันไม่เห็นหรอก
ยังไงก็ดูยากอะวะ
ใช่ครับ
ไหนดู
ผมดูประจำอยู่แล้วที่ผมใช้บินกัน
ตายโอ้จะเป็นลม ไม่รู้อ่ะ
ดูสีแดงอันใหญ่
สีแดงมันอันนี้มันสี่เมตร
สี่เมตร
เออสี่เมตร สี่เมตรนี่เนี่ยหม้อหม้อลูกแรกสี่เมตร
อ่ะ
เอาลูกสองมา
ประมาณสี่เมตรยี่สิบใช่ไหม
ใช่ห้าสิบ
สิบเมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้า
อ่ะ
จากหม้อบนสุดมาถึงหม้อจากพื้นดิน
สี่เมตร
อืม
สี่เมตรครึ่ง
โอ้
คิดจะไปลงนะ นั่นน่ะคุณพ่อคุณ แต่บอกว่าน้ำมันสูงเพราะว่าแล้วนี่ก็ใช่ยิงไง
มันมองเห็นที่ไหนแล้ว อย่างนี้มันมีเลขที่บอกเลขที่หม้อ
ต้องมีดิพี่เลขที่หม้อ มันจะมีเลขเลขหม้ออยู่อ่ะ
มันสูงไปใช่ไหม
สูงดิ
แล้วพี่ให้
ปีนบันไดขึ้นมาเนี่ยมาดู
ไม่แล้วเวลามาจดเขาทำไงพี่
เมื่อวันนั้นน่ะเขาเอาไอ้กล้องส่องทางไกลเนี่ยมาส่องดูแล้วผมบอกว่าเอาแล้วพี่เห็นไหมแกก็เขาก็บอกว่าให้เอากล้องส่องทางไกลส่องดูแล้วก็ส่องไม่เห็นนะมองไม่เห็นนะ
มันสูงไปใช่ไหม
ก็สูงเพราะว่ามันเงยไปไงมันเงยไปทางนู้นน่ะ เนี่ยบิลค่าไฟให้มาเนี่ยเห็นไหม คือดูเราก็ต้องดูว่าเอ้ยมันตรงเลขกันไหม ธรรมดามันอยู่แค่สายตา
ตอนมันสูงไปคอฉันก็ไม่รู้มันต้องซื้อมาก็ไม่จะรู้ใช่ไหมตอนนี้ให้เขาลงไว้สักหน่อยมันนี่ที่เก้าเป็นนี้นะ
แล้ววันนั้นน่ะเขามา ติดตั้งไหมอ่ะ
ในคนละกายไอ้คนทรงไหนคนมานั่นน่ะ แล้วมากี่คนมากี่คนแต่แต่ตอนที่ทำน่ะคืนมันน่ะคนนึงแล้วคนนี้ก็ส่งสายอะไรเนี่ยมาจะมากนะ นี่มันสูงมานะเขาบอกเขาใช้ยิ่งอ่ะ
มิอ๋อเขาจะใช้ยิงมิเตอร์เอาเหรอ
เขาบอกจะใช้ยิ่งอ่ะฉันก็ไม่รู้เขาก็เลยไม่ทำไอ้ลูกเคยมากอะเออเฮ็ดทำไงอ่ะเขาก็โทษคุณยายคุณยายเขาว่าสั่งเลยเขาก็ยังไม่มาเลยจะทำไงไปหา
คือมันสูงเกินไปอ่ะ
มันสูงคอต่างบ้านจะไปรู้เลยนะ
ไม่เคยเคยทักท้วงเขาไปแล้วใช่ไหมครับ
ฉันทวงเขาว่าตารางคืนโหนใช่ไหมโหนตารางทำยังไม่เสร็จมันก็หน้ามันสูงมานะเขาว่าเขาใช้ยิงแหละไอ้คนนี้คนอื่นๆนะ
ใช้ใช้วิธีการยิงดูมิเตอร์เอา
อ้าวเขาก็ใช้ยิงอ่ะ
อ๋อเหรออืม
เขาสั่งมาจะไปยิงดิแบบจะไปโยงไงนะ แต่ว่าคนเทสจะทำใหม่หรือมั้ง ก็บอกเขาแหละที่เขาสั่งผู้ใหญ่แล้วเขาก็ไม่มาจะไปสั่งกับใครอ่ะ
คือเวลาเราเวลาเราจะมาดูเช็ค เลขก็คือลำบากเราใช่ไหม
ต้องเอาบันไดปีนเลย
ต้องไม่ได้ปีนที่ไอ้ฉันไม่ได้ปีนนะลูกสาวไปฉันก็ผู้เป็นแม่นะเขาไม่ได้ปีนนะลูกลูกเคยลูกสาวไปที่เขาไม่ทำมันสูงไปทางใหม่แต่ตะแงนมองไปทางใหม่ แต่
อยาก
ทำไฟมันก็จะช่วยทำนะไฟที่เจที่ก็แจงว่า ไอ้ กลมไฟปากไอ้คนที่ทำหนอกนี่มันไม่ได้กันเออมันที่เขาทำเขานำมันยังมาเลยบอกไม่ได้ละสร้างให้มาเลยไปขายคนละสายคนนี้ก็ทำไฟเขาจะทำให้นะก็แล้วก็เสียตังค์เขานะตอนนี้เขาก็ ก็เลยมันเลยไม่กล้าพอเขาสร้างเขาจะมาเนี่ยที่เขาเลยไม่กล้า
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ